มาต่อกันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะคะ จัดโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านประจำจังหวัดราชบุรี หรืออสมนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ถือได้ว่าเป็นรุ่นที่ 1 ประจำปี 2556 ค่ะ ที่ศาลาประชานุกูลมูลนิธิประชานุกูลราชบุรี นายวันชัยธีรสัตยกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน จังหวัดราชบุรี หรืออสมนะคะรุ่นที่ 1 โดยมีคณะผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมในพิธีเปิดกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะสำหรับโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจังหวัดราชบุรี เกิดขึ้นด้วยความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรี เพื่อเป็นการอบรมฟื้นฟูความรู้ และพัฒนาความสามารถในการปฏิบัติให้แก่อาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้านจังหวัดราชบุรีจำนวนทั้งสิ้น 500 คนนะคะ ซึ่งจะดำเนินการจัดอบรม พัฒนาความรู้จำนวน 1 วันค่ะ และเข้าศึกษาดูงาน อาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่นระดับชาติ ที่จังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดบุรีรัมย์จำนวน 3 วันนะคะ ซึ่งก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 มกราคม ถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2556 นี้นะคะ และในรุ่นที่ 2 นะคะ ระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2556 นี้สำหรับรุ่นที่ 1 นี้นะคะ มีอาสาสมัครเข้ารับการอบรม และเข้าศึกษาดูงาน รวมทั้งสิ้น 250 คน
จ่ายมาตั้งแต่เดือน ตั้งได้เห็นความสำคัญของพี่น้องอสมจะเป็นเม็ดเงินเพียงน้อยนิดนะครับแต่เรื่องสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะครับโรคระบาดต่างๆเราก็ได้รับความร่วมมือที่ดีจากพี่น้องอสมนะครับซึ่งผมขอเปิดโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายอาสาสมัคร
จังหวัดราชบุรีต้องขอบพระคุณนะคะ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดและก็สมเป็นเหมือนอาสาซึ่งตรงนี้ก็ คงไม่แปลก